สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์กับช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับผมมีน้ำหอม 4 กลิ่นใหม่ของ Souvenirs Parfum จะมานำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเขาออกน้ำหอมบ่อยมากทุกคนประมาณแบบเดือนละครั้งเลยอะช่วงเนี้ยซึ่งมันก็มองให้เห็นว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มีความกระตือรือร้นสูงนะครับผมซึ่ง 4 กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมบอกเลยนะตอนแรกผมว่าจะจัดลำดับน้ำหอม Souvenirs Parfum ที่ผมชอบอะไรเงี้ยแต่ไปๆมาอะในเมื่อ 4 กลิ่นนี้มาก็เลยขอรีวิวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาจัดอันดับว่าเราชอบกลิ่นไหนมากที่สุดของแบรนด์เขาครับซึ่ง 4 กลิ่นนี้ประกอบไปด้วยกลิ่นที่มีชื่อว่า Muse Imperial ครับผม It's a Beautiful Day Tasty Tobacco ตัวเนี้ยเขาติดสติ๊กเกอร์มาผิดนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งมีชื่อว่า Rose Imperial ทุกคนอ่ะอันนี้เป็นกลิ่นกุหลาบซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบกลิ่นกุหลาบนะเราก็มาลองดูเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับผม Sim Rose เขาได้ตัดออกจากสารระบบไปนะครับเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากแล้วมันก็หายไปแล้วทุกคนโอเคสำหรับ Souvenirs Parfum นะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นรีวิวกันด้วยตัวแรกที่ชื่อผมว่าชื่อเขาค่อนข้างที่จะบอกกลิ่นเลยนะครับว่ากลิ่นจะออกเป็นแนวไหนนั่นก็คือ It's a Beautiful Day นะครับผมเราฟังชื่อเขาเราน่าจะจินตนาการว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความแบบว่าเฮ้ยไปในสถานที่ที่มีความสุขเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ดีงามเป็นวันที่สวยงามของเราประมาณนี้นะครับสำหรับ It's a Beautiful Day เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่ super clean aromatic fresh feel good unisex and can use all age แล้วก็ perfect for daytime นะครับผมนั่นก็คือเป็นกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกดีเป็นกลิ่นที่มีความสะอาดและเหมาะสำหรับใช้ในตอนกลางวันครับผม Hopefully you have a beautiful day เขาเกริ่นมาแบบนี้นะครับสำหรับโน้ตของ Souvenirs Parfum นะครับผมด้วยความที่เขาเป็น niche brand เขาก็จะไม่ได้แยกว่า top note middle note base note โน้ตจะมาแบบรวมนะครับสำหรับโน้ตของน้ำหอมตัวนี้นะครับจะเป็น Mixed Berry Bulgarian Rose French Pine แล้วก็ Fresh Herb นะครับผมเคยเอาไปลองแล้วเดี๋ยวจะพูดประสบการณ์การลองที่เป็นบ้าเป็นหลังให้ฟังนะครับสำหรับ It's a Beautiful Day 1 2 3 เป็น Eau de Parfum นะทุกคน It's a Beautiful Day นะครับทุกคน กลิ่นที่เราจะได้รับสำหรับน้ำหอมตัวนี้ เราจะรู้สึกถึงความเป็นกลิ่นที่รู้สึกถึงความเป็นดินดินหญ้าๆมีความเป็น green green ของกลิ่นให้คุณจินตนาการถึงว่าคุณไปเที่ยวพักผ่อนนะครับผมตามสถานที่ต่างๆนี่แหละสมมติว่าคุณไปเที่ยวสักที่หนึ่งอะแล้วตื่นมาตอนเช้าอะคุณไปเดินเล่นในสวนที่มี ม้าหินอ่อนอยู่แล้วคุณก็ไปนั่งที่ม้าหินอ่อนครับ รอบๆม้าหินอ่อนน่ะ คุณจะได้กลิ่นของความเป็นดอกไม้ทุกคนซึ่งดอกไม้อะเป็นกลิ่นของกุหลาบนะครับ กุหลาบตัวนี้ ผมว่าเป็นกุหลาบที่มีสีค่อนข้างที่จะเข้มนิดนึงนะเป็นกุหลาบสีแดงนะครับ แล้วสิ่งสำคัญสำหรับน้ำหอมตัวนี้ก็คือมันมีกลิ่นของความเป็นสมุนไพรครับแต่สมุนไพรเนี่ยนะเป็นสมุนไพรที่มีความเย็นๆเป็นสมุนไพรที่มีความสบายเป็นสมุนไพรที่มีความรู้สึกโปร่งๆโล่งๆนะครับทุกคน คือน้ำหอมบางกลิ่นอ่ะมันจะเป็นสมุนไพรและเป็นสมุนไพรที่มีความตึบใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นสมุนไพรที่มีความสบายๆอ่ะ ดังนั้นนะครับสำหรับ It's a Beautiful Day เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ออกไปในเชิงกลิ่นหอมๆกลิ่นหวานๆแต่ก็เป็นหวานที่มีความสดชื่น มีกลิ่นดินกลิ่นหญ้ามีความ green อยู่ในสำหรับน้ำหอมตัวนี้ครับจินตนาการตามที่ผมบอกเลยครับสำหรับกลิ่นนี้ ความติดทนและการกระจายตัวพูดถึงการกระจายตัวของ It's a Beautiful Day นะครับผมกระจายตัวเป็นมวลให้เราได้กลิ่นมากๆ เป็นกลิ่นที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆ คือกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกมีความสุขจริงๆ หลังจากที่ได้กลิ่นมันนะครับผมฉีดเข้าไปบนตัว มันรู้สึกถึงความสุขอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีของเราอะครับ เป็นมวลรอบตัวให้ทุกคนได้กลิ่นและความติดทนสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยนะว่า 8 ชั่วโมงขึ้นไปครับเป็นน้ำหอมที่ติดผิวดีเลยทีเดียว การเปลี่ยนกลิ่นของเขานะครับผมรู้สึกว่า ช่วงแรกๆมันอาจจะมีความเป็น mixed berry นั่นแหละมีความแบบว่าสดชื่นมีความสดใสมีความเป็น fruity ขึ้นมาใช่ไหมแต่พอมันอยู่ไปเรื่อยๆบนร่างกายเราอะ โชว์ความเป็นกุหลาบมากขึ้นและก็มีความเป็นสมุนไพรมากขึ้นในรองท้ายๆมันก็จะแอบมีความแบบเป็นสมุนไพรแห้งๆประมาณนี้ในช่วงท้ายนะครับผมถือว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้งานได้ง่ายและใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับกลิ่นนี้นะครับเป็น Original Creation from Souvenirs Parfum นั่นก็คือ Souvenirs Parfum เป็นคนคิดกลิ่นนี้ครับผมขอชื่นชมครับจุดนี้ตบมือครับทุกคน เฮ้ยผมขอสรรเสริญนะผมรู้สึกว่าการคิดกลิ่นขึ้นมาเองแล้วได้กลิ่นแบบนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับราคานะครับ 10 ml 340 บาท 30 ml 990 บาท 50 ml 1,590 บาท และ 100 ml 2,990 บาท คุณจะได้น้ำหอมที่คุณภาพดีกลิ่นหอม ฟุ้งกระจายและกลิ่นติดทนสำหรับ It's a Beautiful Day รับรองไม่ซ้ำไกลเพราะว่า Souvenirs Parfum เป็นคนทำกลิ่นนี้เองครับผมโอเค ตัวต่อไปที่ผมจะรีวิวนะครับมีชื่อว่า Muse Imperial อันนี้ผิดขวด <laughs> โอเค อันนี้อ้าวผิดขวดอีกแล้วมึงเอ้ยโอเค ถูกขวดแล้วทุกคนMuse Imperial นะครับผม Muse Imperial เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่มีความ unique spicy sexy seductive sweet not for all just try นั่นก็คือเป็นกลิ่นที่มีความ unique เป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่มีความแบบ มีความเซ็กซี่มีความหรูหราอะไรอย่างเงี้ยและไม่ได้เหมาะกับทุกคนคุณจะต้องไปลองกลิ่นนี้แต่สำหรับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันอาจจะเหมาะกับทุกคนก็ได้นะสำหรับโน้ตนะครับเป็นกลิ่นของเบอร์กามอต tangerine cinnamon clove tonka bean vanilla sandalwood guaiac wood cedarwood ครับทุกคนฟังจากโน้ตอ่ะคุณจะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่มีความ citrus เปิดมาและมีความเป็น ไม้มีความเป็นสมุนไพรและมีความหวานของ tonka bean และวานิลาสำหรับ Muse Imperial นะครับผมโอเคเรามาลอง Muse Imperial กันเลยครับ 1 2 3 อู้ Muse Imperial ทุกคน มันเป็นกลิ่นที่ เปิดมาด้วยความรู้สึกถึงความเป็น สมุนไพรและมีความเป็นไม้ๆทุกคน ผมรู้สึกว่ากลิ่นเขามีความคล้ายๆกับน้ำหอมกลิ่นหนึ่งนั่นก็คือ Versace Pour Homme ที่เป็นกลิ่นไม้อูดอะอูดนัวใช่ไหมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นขวดให้นะครับผมมันเป็นกลิ่นเหมือนกับ Versace Pour Homme ที่เป็นกลิ่นอูดๆนิดนึงอะ แต่มันไม่ได้เป็นอูดที่แบบรุนแรงขนาดนั้นไม่ได้เป็นไม้ที่เรารู้สึกตกใจจนแบบว่าเฮ้ยมันใช้ไม่ได้มันรู้สึกใช้ยากจังมันไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า ดมไปเนี่ยทุกคน เขาจะมีความหอมหอมหวานหวานของวานิลาและ tonka bean อยู่ และเมื่อสมุนไพรวานิลา tonka bean มารวมกันอยู่ในทีที่พอดิบพอดีเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวผมว่าหอมดีแล้วที่เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ อาจจะต้องไปลองก่อนถามว่าต้องลองไหม อาจจะต้องลองจริงครับแต่สำหรับผมมันไม่ได้ใช้ยากทุกคนคุณลองจินตนาการว่าคุณเดินเข้าไปในป่าไผ่หรือคุณเดินเข้าไปในสปาหรูๆแห่งหนึ่งแต่สปาแห่งนั้นอ่ะเขาไม่ได้เป็นปูนไม่ได้เป็นอิฐไม่ได้เป็นหินอ่อนแต่เป็นสปาที่สร้างมาออกแนวเป็นไม้ๆนะครับผม มันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆทุกคนหอมหวานกำลังดูดีอ่ะแล้วกลิ่นนี้นะครับผมพอมันอยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆอ่ะ เขาจะเริ่มค่อยๆลดทอนความเป็นสมุนไพรลงและก็จะเริ่มมีความไม้ในตอนสุดท้ายและรองไปด้วยความหวานของวานิลาและ tonka bean ครับเป็นกลิ่นที่ติดทนในระดับที่น่าพอใจกลิ่นนี้ประมาณ8ชั่วโมงขึ้นไปบนร่างกายของผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ากลิ่นนี้เหมาะกับใครลืมพูดไปสำหรับ It's a Beautiful Day อ่ะ It's a Beautiful Day จริงๆก็บอกไปแล้วครับว่ามันเหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเหมาะสำหรับ งานเล่นๆก็ได้งานไปเที่ยวอย่างนี้มากกว่าผมรู้สึกว่า It's a Beautiful Day เนี่ยคุณใช้ไปงานทางการเกินไปอาจจะไม่ได้หรูหราขนาดนั้นเหมาะสำหรับการไปเที่ยวไปเดินเล่นไปเดทไปดูหนังฟังเพลงกับเพื่อนแต่สำหรับ Muse Imperial อ่ะ กลิ่นนี้สามารถใช้เป็นงานทางการได้ทุกคนใส่ชุดดูหรูได้ใส่ชุดสีดำใส่ชุดสีแดงเพลิงอย่างนี้ก็ได้นะแต่คุณจะต้องมีบุคลิกที่มีความมั่นใจถ้าเป็นผู้ชายอ่ะใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ใส่สูททุกคนคุณเป็นคนที่หล่อมากและเป็นคนที่ดูดีครับผม Inspiration นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อ่านไม่ออกพูดจริงๆนะครับอ่านไม่ออกก็จะไม่อ่านนะครับแล้วก็ขึ้นขวดให้ด้วยแล้วก็ขนาด 10 ml 400 บาท 30 ml 1,190 50 ml 1,890 และ 100 ml 3,690 บาทนะครับสำหรับกลิ่นนี้โอเคตัวต่อไปนะครับเป็นกลิ่นที่ผมเฝ้ารอนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความเป็น rose ทุกคนนั่นก็คือกลิ่นกุหลาบซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยบอกว่าผมเคยปิ๊งกลิ่นหนึ่งของ Souvenirs Parfum นั่นก็คือ Film Rose นะครับ Film Rose อาจจะเป็นผู้หญิงที่มีความใสๆผู้หญิงมีความน่ารักเป็นคนที่มีความอัธยาศัยดีซึ่งผู้ชายจริงๆก็ใช้ได้ทุกคนและเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความใสๆประมาณนี้นะครับผมแต่สำหรับ Rose Imperial นะครับจะเป็นอย่างไรเราไปรับรู้กันครับสำหรับ Rose Imperial นะครับเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่น Fragrance is an art นะครับผมเป็นน้ำหอมที่มีความ art มีความเป็นศิลปะ Luxury Rose Natural Quality มีความเป็นธรรมชาติมากๆ Gorgeous Wild Rose Masterpiece Rose Fragrance นะครับผมซึ่ง เขาเคลมมาค่อนข้างที่จะเคลมแรงเลยก็คือเป็นแบบว่าที่สุดของน้ำหอมกลิ่นกุหลาบแล้วนะครับผมสำหรับกลิ่นนี้โน้ตนะครับจะเป็นกลิ่นของ Red Wine Rose Geranium Honey และก็ Vetiver ทุกคนพูดมาถึงขนาดนี้มีทั้งกุหลาบมีทั้งกลิ่นไวน์มีทั้งกลิ่นของน้ำผึ้งแล้วก็มี Vetiver เป็นกุหลาบที่มีความหอมหวานมากๆครับผมสำหรับ Inspiration นะครับผมก็ยังเป็นเจ้าเดิมเขาย่อว่า SN อ่านยากมากผมจะขึ้นให้แล้วก็ขึ้นขวดไปให้ด้วยนะครับผมโอเคเรามารีวิว Souvenirs Parfum Rose Imperial Eau de Parfum กันเลยครับ1 2 3วู้ ทุกคนกลิ่นที่ผมได้รับรู้นะครับ ดมมาเนี่ย มันจะได้กลิ่นของความเป็นกุหลาบทุกคน และเป็นกุหลาบที่เหมือนจริงมากๆเป็นกุหลาบที่สีเข้มครับเป็นกุหลาบที่มีความสีแดงคุณเคยเห็นกุหลาบในวันวาเลนไทน์ที่เป็นสีแดงเข้มไหมเป็นกลิ่นของน้ำหอมตัวนี้เลยอะ
Uh-oh.
เป็นกุหลาบที่เด็ดมาเหมือนกับคุณเดินเข้าไปในสวนกุหลาบแล้วก้มลงไปดมมากกว่าที่จะเอามาแบบว่า เป็นช่อนะสำหรับผมอะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความจริงมากและไม่มีอะไรเจือปนเลยทุกคน เป็นกุหลาบสีเข้มอะแล้วพอเราดมขุดสักนิดนึงนะครับผมอยู่ไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องดมขุดหรอกแต่ถ้าคุณอยากจะลองเลยว่ามันมีไหมคุณจะต้องดมขุดในตอนแรกแต่พอมันอยู่บนร่างกายกลิ่นเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทางที่ดีอะ เขาจะมีกลิ่นหนึ่งทุกคนที่เป็นกลิ่นเหมือนกับไวน์แดงครับ ซึ่งไวน์แดงอ่ะมาคู่กับกลิ่นกุหลาบที่เป็นกุหลาบสดกุหลาบจริงๆอ่ะ มันทำให้กลิ่นนี้มีความรู้สึกถึงความเป็นกุหลาบที่มีความหรูหรามากเป็นกุหลาบที่มีความแพงมากเริ่มเป็นกลิ่นที่เอามาจัดช่อและจัดช่อด้วยความปราณีตและสวยงามทุกคนจัดไว้ในงานโรงแรมหรืองานที่จะต้องเจอกับผู้คนมากมายที่เป็นคนที่มีความ luxury มีความหรูหราคุณไปงานนั้นอ่ะ คุณจะแต่งตัวปกติไม่ได้แต่ต้องแต่งตัวหรูๆนิดนึงสำหรับตัวนี้ทุกคน ชุดสีแดงเพลิงชุดสีแดงไวน์ชุดสีดำหรือชุดสีน้ำเงินเข้มที่มีความระยิบระยับอ่ะนี่คือกลิ่นของน้ำหอมตัวนี้ และพอมันอยู่บนร่างกายเราไปเรื่อยๆทุกคนเขาจะเริ่มมีความหวานของ honey ขึ้นมาผมบอกเลยครับว่า Rose Imperial ตัวนี้ พอโน้ตท้ายๆเขาอ่ะมันจะมีความหวานหวานมันจะมีความเป็นน้ำผึ้งทุกคนถ้าคุณชอบกลิ่นน้ำผึ้งและกลิ่นกุหลาบอ่ะคุณจะต้องปิ๊งกลิ่นนี้อย่างแน่นอนครับ มีความละมุนมีความหอมมากๆและสำหรับความติดทนของน้ำหอมตัวนี้ผมว่าอยู่ในราว 5-8 ชั่วโมงนะครับผม 6-8 ชั่วโมง 5-8 ชั่วโมงประมาณนี้แต่ถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์หน่อยอ่ะเขาก็ติดทนนานไปถึง 12 ชั่วโมงได้เหมือนกันสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับผม เป็นกลิ่นที่อาจจะต้องเลือกชุดในการใส่นิดนึงแต่ถ้าคุณรักกุหลาบรักความหวานของน้ำผึ้งอะไรเงี้ยคุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้ซึ่งสุดท้ายน้ำหอมตัวนี้รองด้วยกลิ่นของน้ำผึ้งและมีความหวานหวานของหญ้าเวติเวอร์ครับผมโอเคนี่คือ Rose Imperial ของ Souvenirs Parfum นะครับผมสำหรับราคานะครับ 10 ml 450 บาท 30 ml 1,290 50 ml 1,990 และ 100 ml 3,890 บาทครับผมโอเคตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายของเขานะครับผมซึ่งผมต้องบอกเลยว่า Souvenirs Parfum นั้น ติดชื่อไม้ผิดจ้ามึงนะ แล้วตอนนั้นอ่ะผมก็เคยรีวิวกลิ่นนี้ผ่านโซเชียลมีเดียก็คือ Instagram ลงไป แต่ว่าเขาติดชื่อผิดแล้วผมก็แท็กชื่อนี้ไปแล้วเขาก็ส่งมาแบบว่าพี่ผมติดชื่อผิดนะครับขอโทษทีไม่สามารถที่จะแชร์โพสต์นั้นได้ก็เลยไม่เป็นไร แล้วจะบอกว่าขอเล่าก่อนที่จะไปถึงกลิ่นนี้ ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นเที่ยวก็คือแบบฉีด4กลิ่นบนตัว ก็คือฉีดกลิ่นหนึ่งที่ข้อมือซ้ายขวา แล้วก็ข้อพับซ้ายขวานะครับผมแล้วเราก็เล่าให้เขาฟังว่ามันกลิ่นประมาณนี้นะ แล้วพอเราเล่าให้เขาฟังแล้วเขาบอกว่าพี่กลิ่นนี้ไม่มีแป้ง อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าอ้าวกูเดาผิดแล้วคือน้ำหอมของเขาของ Souvenirs Parfum นะมันเป็นน้ำหอมที่มีความ niche brand ทุกคน ความ niche brand ก็คือเขามีความแบบว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าสร้างมาแบบดีแล้ว เป็นกลิ่นที่แบบว่าแต่ละกลิ่นมีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นอ่ะถ้าคุณมาแบบรีวิวด้วยการแบบว่าทดลองซ้ายขวาอย่างเงี้ยกลิ่นอาจจะตีกันได้นะครับผมพูดตามตรงนะ ดังนั้นถ้าคุณจะใช้น้ำหอม niche brand นะครับผมเช่น Souvenirs Parfum นะ ฉีดไปเลยกลิ่นเดียวไม่ต้องไป blend ทุกคน เดี๋ยวมันจะมีความตีกัน หรือถ้าใครอยากไป blend ก็ blend แต่ส่วนตัวผมมองว่าเขาทำกลิ่นมาดีแล้วสำหรับ Taste Tobacco ขนาด Tasty Taste ปะ Tasty ก็ได้เนาะ TASTE Tobacco นะครับผมอ่ะกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่มีความ sweet delicious clean polite luxury sexy tobacco easy to use seductive scent อ่านมาขนาดนี้เขาเปรยมานะครับว่าเขาเป็นกลิ่นที่มีความเป็น tobacco ที่น่ากินทุกคนงงปะเป็น tobacco ที่น่ากลิ่น แล้วเป็นกลิ่นที่มีความ luxury มีความเซ็กซี่และก็ใช้งานง่ายและที่สำคัญเป็นกลิ่นที่ seductive scent นะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้ามันเป็นกลิ่นที่มีความ seductive scent อ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นที่มีความยั่วยวนเป็นกลิ่นที่มีความยั่วเพศนั่นเองว้าวนั่นเองนะครับผมดังนั้นถ้าคุณจะไปอ่อยผู้อ่อยสาวอ่ะกลิ่นนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับผมสำหรับ inspiration ของกลิ่นนี้นะครับก็คือ Tom Ford Tobacco Vanille นะครับผมโอเค เรามาลองกันเลยครับสำหรับ Tasty Tobacco ครับ1 2 3ฟึ้ง อู้ ทุกคน มันเป็นกลิ่น tobacco จริงมันเป็นกลิ่นออกแนวใบยาสูบครับ มันจะรู้สึกถึงความเป็นสมุนไพรเล็กๆผมบอกตรงนี้นะว่าบางทีอ่ะสิ่งที่เขาบอกมากับสิ่งที่ผมได้กลิ่นเองหรือคุณไปลองแล้วไปได้กลิ่นเองอาจจะมีความต่างกันบางคนอาจจะไม่รู้สึกถึงความเป็นกลิ่นประมาณนี้ก็ได้แต่มันก็จะอยู่ล้อนี้ทุกคนมันจะไม่ได้ฉีกไปเยอะอะแต่ที่แน่กลิ่นนี้มีความเป็น tobacco อย่างแน่นอน เป็น tobacco ที่มีความหวานหวาน หอมหอมและเป็น tobacco ที่มีความน่ากิน มันเหมือนกับว่าเป็น tobacco ที่เป็นกลิ่นของความเป็นวานิลาทุกคน คุณจะรู้สึกว่าอีใบยาสูบกลิ่นแบบ tobacco แบบนี้มันน่าจะไปกันไม่ได้กับกลิ่นหวานๆใช่ไหมแต่ไม่เลยครับ Tasty Tobacco อ่ะ ผมบอกเลยว่า เป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์มากๆเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเย้ายวนยั่วยวนใจทำให้ทุกคนอยากจะดมกลิ่นเราอะ มันเป็นกลิ่น tobacco ที่มีความหวาน เป็นกลิ่น tobacco ที่มีความแบบ น่ารับประทาน เป็นกลิ่นที่มีความน่ากิน จริง ๆ แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นของความเป็นโกโก้ เป็นช็อกโกแลตนมประมาณนี้ทุกคน ซึ่งมากับกลิ่นของ tobacco จินตนาการกลิ่นนี้นะ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเดินเข้าไปในคาเฟ่หรูๆนะครับ ซึ่งคาเฟ่เนี้ยกำลังทำช็อกโกแลตนมอยู่ แล้วปรากฏว่าแถวนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังสูบไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยได้กลิ่นประมาณนี้ออกมา เป็น tobacco ที่มีความน่ากิน เป็น tobacco ที่มีความหอมหวาน เป็น tobacco ที่ใช้งานได้ไม่ยากนะครับผม ใช้งานได้ง่ายจริงๆแหละ ถ้าคุณรู้สึกว่ากลิ่น tobacco เป็นกลิ่นที่ใช้ยากอ่ะ คุณต้องมาลองกลิ่นนี้ เพราะว่ามันเป็นกลิ่น tobacco ที่ใช้งานง่ายและหอมละมุนมากๆครับผม การกระจายตัวก็เป็นมวลรอบตัวให้ได้กลิ่นนะครับผม แต่สำหรับกลิ่นนี้ ใช้บนตัวผม ผมมีความรู้สึกว่าความทนของเขาอยู่ในระดับ 5-6 ชั่วโมงครับ ถ้าจะให้กลิ่นติดไปถึง 8 ชั่วโมง คุณจะต้องเบิ้ลสเปรย์นิดนึงสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้ครับ แต่เป็นกลิ่นที่หรูหรายั่วยวนมาก ดังนั้นถ้าคุณจะใช้กลิ่นนี้ไปเดทนะครับผมแนะนำที่สุด เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่น่ากิน คนที่นั่งข้างๆคุณคู่เดทของคุณอ่ะ จะอยากหม่ำคุณอ่ะทุกคน เป็นกลิ่นที่ดีมากสำหรับ Tasty Tobacco นะครับผม ราคานะครับผม 10 ml 400 บาท 30 ml 1,190 บาท 50 ml 1,890 และ 100 ml 3,690 บาทนะครับจะสังเกตนะครับทุกคนว่าน้ำหอมของ Souvenirs Parfum เซตนี้มีความ luxury มีความหรูหรา มีความดูแพง อาจจะมี It's a Beautiful Day ที่ฉีกกฎจากอีกทั้ง 3 ตัวนะเพราะว่า It's a Beautiful Day เป็นกลิ่นที่ใช้งานได้ง่ายในชีวิตประจำวัน คุณไปไหนก็ใช้งานได้ ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะครับ แต่สำหรับกลิ่นอื่นๆนะถ้าคุณต้องออกงานดูๆถ้าคุณต้องไปทำงานแล้ว คุณต้องการมีความยั่วยวน คุณต้องการที่จะ เป็นจุดสนใจ หรือคุณต้องการที่จะมีความสุขุมนุ่มลึกก็ตามอ่ะ มันก็ทำให้คุณได้นะครับผม ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าตัวไหนเหมาะกับลุคแบบไหนสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณตั้งใจดูคุณก็จะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม นี่ก็คือน้ำหอม 4 กลิ่นใหม่ของ Souvenirs Parfum ซึ่งถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุด ผมบอกเลยว่าผมก็ชอบทุกตัวแหละครับ เพราะว่าแต่ละกลิ่นน่ะมันใช้ต่างกรรมต่างวาระต่างโอกาสกันนะครับ
Uh-oh.
แต่ถ้าสมมติว่าจะให้ผมใช้ในชีวิตประจำวันแบบทุกๆวันได้เลยนะ ผมแนะนำกลิ่นนี้เลยทุกคน It's a Beautiful Day ตัวนี้คุณจะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ไปหาเพื่อนได้ไปเล่นได้ไปดูหนัง ไปเดินห้างได้ไปเดินตลาดนัดได้นะครับผม หรือถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่า ชอบความเป็นสมุนไพรชอบความเก๋ๆเป็นกลิ่นที่อาจจะดูใช้งานยากแต่สำหรับผมแล้วอ่ะมันไม่ได้ใช้งานยากเลยนะครับ ก็คือ Muse Imperial ตัวนี้ผมชอบมากๆ และสำหรับอีก 2 กลิ่นทั้ง Tasty Tobacco และ Rose Imperial นะครับผม2กลิ่นนี้คุณก็ไปเลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะใช้ในงานแบบไหน เพราะว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่า 2 กลิ่นนี้มันไปด้วยกันในงานเดียวกันได้ แต่สำหรับ 2 กลิ่นนี้เป็นความแปลกเป็นความเก๋สำหรับผมยิ่ง It's a Beautiful Day ผมชอบมากเลยทุกคนผมรู้สึกว่ามันสดชื่นดีและใช้งานได้ในประเทศของเรา และที่สำคัญมันเป็นกลิ่นสดชื่น เป็นกลิ่นที่มีความสุขที่ติดทนนานครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ เราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับ วันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ก็หวังว่าคุณจะชอบกันแล้วก็ไปซื้อกันเถอะเพราะว่าเขาทำกลิ่นดีมากและเขามีความตั้งใจในการทำน้ำหอมครับ วันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับพร้อมกับมันแก้ว บ๊ายบาย